ใครเคยมีอาการแบบนี้บ้างฮะ ที่พยายามจะเอาใจคนอื่น พยายามเป็นมิตรและดีกับทุกคน nice กับทุกคน แต่ท้ายที่สุดตัวเองต้องมานั่งเจ็บนั่งเศร้าทีหลังอาการแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นมิตรกับคนอื่น แต่เป็นศัตรูกับตัวเองเอาจริงแค่ฟังชื่อเนี่ยก็แบบไม่น่าทำแล้วถูกไหมฮะ แต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าหลายครั้งเราก็พยายามจะดีกับคนโน้นทีคนนี้ที เพื่อที่จะผูกมิตรกับเขาเพื่อที่จะทำให้เขารู้สึกประทับใจในตัวเรา แต่เราเคยได้กลับมานั่งถามตัวเองจริงไหมฮะว่าไอ้การที่ทำแบบนั้นอ่ะมัน work หรือไม่ work วันนี้ครูกรีนเลยลองเอาวิธีมาฝากกันดูครับ วิธีนี้ง่ายมากๆ เพียงแค่ 2 วิธีเท่านั้น วิธีที่1ฮะคือการให้คุณเริ่มลองฝึกเชื่อเสียงในหัวตัวเองเยอะๆ อย่าคล้อยตามทุกคน ท้ายที่สุดคือแบบเอ้าแล้วความคิดของเราอ่ะเราทำไมไม่เชื่อทำไมไม่เคารพในความคิดของตัวเอง ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าอันไหนทำไปแล้วมันจะไม่ดี ให้ตัดสินใจบอกกับตัวเองเลยว่าไม่ทำหลังจากนั้นฮะให้เข้าสู่ step ที่2ครับลองฝึกปฏิเสธคนดูบ้าง อุปสรรคของหลายๆคนหนึ่งคือ ไม่ค่อยกล้าปฏิเสธคน เพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดปฏิเสธคนไปเนี่ยเดี๋ยวเขาไม่รักเดี๋ยวเขาจะเอาเราไปเมาซึ่งจริงอย่าไปคิดแบบนั้นฮะเพราะการฝึกปฏิเสธคนแบบสุภาพนะ ไม่ใช่แบบกระโชกโฮกฮากนะฮะมันก็จะทำให้ภายหลังเราไม่ต้องมาเหนื่อยกับตัวเองเยอะนะ อย่างสมมุติมีคนใช้ให้เราทำงานให้เขาอย่างเงี้ยแต่ก่อนเรายอมหมดอะไรก็ได้ ถ้าเกิดหลังๆมาเราเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ work แล้ว ลองบอกไปเลยฮะว่าแบบเฮ้ยอันเนี้ยฉันอาจจะติดธุระอาจจะไม่สะดวกทำให้เธอรอบนี้ ยังไงถ้าเกิดมีโอกาสหน้ายังไงเดี๋ยวเราไว้ค่อยว่ากันใหม่นะ มันเป็นวิธีแบบง่ายๆ ที่จะทำให้ตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วไม่คล้อยตามคนอื่นเขาซะหมด อยากให้ทุกคนลองเอาวิธีแบบนี้ไปฝึกกันดูนะครับ ได้ผลไม่ได้ผลยังไง มาเล่ากันแชร์ต่อไปเลย